กระแสเงินสดจากการขายคอลออปชั่น กระแสเงินสดจากการขายคอลออปชั่น ได้เวลาเปลี่ยนจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์มาเป็นเรื่อง ของเราเสียที คราวนี้เราจะใช้กลยุทธ์การสร้างกระแสเงินสดเพื่อทำเงินจากออปชั่นในตลาด ซึ่งถือเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญอย่างมากต่อการอยู่รอดในตลาดที่ซึ่ง ชื่อเรื่องความโหดที่ทำให้นักลงทุนประเภทซื้อแล้วถือไว้ต้อง โอดครวญด้วยความเจ็บปวดจากราคาที่ขึ้นลงอย่างบ้าคลั่งขอทวนความ จำกันสักเล็กน้อยว่า ออปชั่นคือการที่คนผู้หนึ่ง ให้สัญญาว่าจะขายหุ้นในราคาที่ตกลงกันไว้จนกว่าจะถึงวันหมดอายุสัญญาโดยที่ผู้ขายจะได้ค่าพรีเมียมกลับมาเป็น สิ่งตอบแทนค่าทำสัญญาค่าพรีเมียมจะคำนวณทั้งจากราคาของหุ้นที่เปลี่ยนแปลงและ เวลาที่เปลี่ยนไปในฐานะของคนที่เป็นครูผมเคยเจอลูกศิษย์หลายคนที่ กว่าจะทำความเข้าใจในหลักคิดเรื่องของค่าเสื่อมตามเวลากับกระแสเงินสดในตลาดหุ้นได้นั้นก็แทบแย่ ซึ่งกว่าผมจะหาวิธีสอนให้พวกเขาเข้าใจได้ก็ ต้องใช้เวลาไม่น้อยเช่นกันและเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ผมได้ลองเทรดแบบ น้อยๆเพื่อจุดประสงค์ในการสอนผมเลือกที่จะถือหุ้นไปนานๆโดยไม่สนว่ามูลค่าของมันจะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรแบบเดียว กับที่นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์หลายต่อหลายคนถือครองทรัพย์สินของ ตนโดยไม่สนใจว่า ราคาตลาดจะผันผวนเพียงไหนเพื่อช่วยให้ลูกศิษย์ของผมได้ เห็นถึงความคล้ายคลึงระหว่างการขายคอออป คอออปชั่นของนักลงทุนหุ้นกับการเก็บค่าเช่าของนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ผมจึงทำการซื้อหุ้นของ กองทุน เอ ที เอฟ ตัวหนึ่งแล้วถือมันไป หนึ่งปีซึ่งมัน ขัดกับแนวทางการลงทุนของผมที่ไม่เคยถือหุ้นตัวใดนานขนาดนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงการซื้อหุ้นที่กำลังดิ่งหัวลง อีกด้วยแต่เป้าหมายของผมในการทำเช่นนี้ก็เพื่อพิสูจน์ให้ลูกศิษย์ของผมเห็นถึงความเป็นไปได้ในการสร้างรายได้จากหุ้นที่ราคาตกต่ำแบบเดียวกับการเก็บค่าเช่าจากบ้าน ที่มูลค่าลดลงต่อไปนี้คือเหตุการณ์จริงอัน อันเป็นเหตุการณ์การเทรดในจำนวนน้อยๆหลายๆครั้งต่อเนื่องกันไปในช่วงวิกฤตซับไพรม์ ปี สองพันแปด ขั้นแรกผมได้ซื้อหุ้นกองทุน อี ที เอฟ หนึ่งที่มีชื่อ กองทุนที่เลียนแบบดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จำนวน ห้าร้อย หุ้น ผมจะถือครองหุ้นตัวนี้หนึ่งปีไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรก็ตาม หลังจากที่ผมซื้อหุ้นตัวนี้ไปแล้วก็ต้องคอยมานั่งจ้องหน้าจออย่างใกล้ชิดเพื่อคอยติดตามว่าราคาของมันจะขึ้นลงหรือไร้ทิศทางกันแน่ เมื่อผมเป็นเจ้าของหุ้นดังกล่าวแล้วผมจึงกลายเป็นผู้ขายออปชั่นแทนที่จะเป็นผู้ซื้อออปชั่นในไปโดยปริยายหากคุณลองย้อนนึกกลับไปในตัวอย่างของช่างช้างตัดทักช่างตัดทักซิโดก่อนหน้านี้ผมก็คือช่างคนนั้นที่ขายสัญญาจองซื้อทักซิโดในราคาพันเหรียญนั่นเองหลังจากที่ผมซื้อ เอส พี วาย จำนวน ห้าร้อย ไปแล้ว ผมจึงทำการขายสัญญาคอลออปชั่นอายุหนึ่งเดือนจำนวน ห้า ฉบับของหุ้น เอส พี วาย โดยคิดค่าพรีเมียมที่ สองจุดหนึ่งห้า เหรียญ ผมสัญญากับผู้ซื้อออปชั่นว่าเขามีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้น เอส พี วาย ณ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญได้ทุกเวลา ซึ่งแพงกว่าราคาตอนที่ผมซื้อ เอส พี วาย ตราบจนกว่าสัญญาจะหมดอายุ ศัพท์ในการเขียนเรียกว่าสัญญาคอลออปชั่นของผมได้รับการเมื่อได้รับขายหุ้นตามสัญญาไว้ได้ คราวนี้ขอยกตัวอย่างในกรณีของพุทออปชั่นกันบ้าง ผมสัญญากับผู้ซื้อออปชั่นว่าสัญญาพุทออปชั่นฉบับนี้อนุญาตให้เขาสามารถขายหุ้นให้กับผมได้ตามราคาที่ตราไว้ โดยผมจะต้องสามารถทำตามรายละเอียดในสัญญาที่ให้ไว้ได้ นั่นแปลว่าผมจะต้องมีเงินสดในมือเพื่อทำการเทรดภายใต้ขอบเขตของสัญญาดังกล่าวและพุทออปชั่นของผมจะได้รับการก็ต่อเมื่อผมได้ใช้เงินสดไปซื้อหุ้นที่ผมสัญญาว่าจะซื้อจากเขาได้เมื่อมีการขายออปชั่นทั้งฝั่งคอลและพุท สิ่งสำคัญก็คือสัญญาออปชั่นต้องได้รับโดยการที่คุณสามารถส่งมอบสิ่งที่ระบุไว้ในสัญญาได้ คุณไม่ควรจะเข้าไปลงทุนโดยใช้กลยุทธ์แบบเปลือยเปล่า ศัพท์เทคนิคหมายถึงการไม่มีเงินสดหรือหุ้นเพื่อส่งมอบในยามที่จำเป็นการซื้อขายออปชั่นแบบเปลือยเปล่านั้นเป็นแนวทางการลงทุนที่ดุดันมากเหมาะสำหรับเทรดเดอร์ระดับสูงเท่านั้น สำหรับกลยุทธ์ขั้นพื้นฐานนั้นเราควรจะเทรดในระดับเล็กๆทำให้ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมและสัญญาทุกฉบับต้องได้รับ